ครับพี่น้องครับ คงจะได้ฟังการ แถลงของก้าวไกลแล้วก็คุณพิธา กรณี การยุบพรรคนะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญ ก็จะมีการพิจารณากันนะ วันที่ 12 ก้าวไกลก็ถือโอกาสชี้แจงกับพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งเป็นก้าวย่างที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลักการใหญ่นะ ถ้าเราไม่ย้อนไม่แย้งไม่โต้และไม่ต้านเนี่ย เขาก็รุกคืบเข้ามาเรื่อยๆแล้วจริงๆเนี่ยเขาทำมาจนเกินไปแล้ว แล้วที่จริงอ่ะการเล่นตามเกมอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่เขานะ มันเป็นเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ นะเขาจะตะปบเมื่อไหร่เขาก็ไม่สนหรอกเพราะความถูกต้องชอบธรรมเนี่ย นะมัน เขาไม่จำเป็นต้องแคร์ขนาดยึดอำนาจคนทั้งประเทศนะ จับคนไปขังนะจับคนไปขู่ หรือแม้กระทั่งการฆ่าประชาชน นะครับบาดเจ็บล้มตายจำนวน บาดเจ็บ หลักพันนะล้มตายนี่เฉพาะที่เป็นตัวเลขก็ นะหลายสิบ หรือนะบางคนก็บอกว่ามันเป็นร้อยบางคนก็บอกเป็นพันนู่นนะแต่ศพหายอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีใครเข้าสู่กระบวนการเลย ลักษณะที่ให้เผด็จการทำในสิ่งเหล่านี้โดยที่คนไทยเนี่ย นะครับมองนะผ่านมาเดี๋ยวก็ลืมอะนะคนไทยลืมง่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่หามาตรการใดๆที่จะหยุดยั้ง ต้านหรือว่าเอาผิดกับคนเหล่านี้ เพราะถ้าเราตราบใดที่เขายังทำได้ดั่งใจนะ แล้วเราก็แก้ตัวกันไปเป็นเปลาะๆเนี่ยอย่างกรณีนี้นะ มันก็ หนีไม่พ้นว่าต่อไปก็ต้องไปเจออาวุธอื่นๆของเขา นะครับแล้วเราจะทำยังไงนะ ผมนึกถึงเรื่องนายพราน กับ หมาป่านะ เดิมเนี่ยเขามีเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ นะครับคือหมาป่าเนี่ยมันอยากจะกินลูกแกะ แต่มันอยากจะเล่นนะแกล้งถามนะถือจะกินเลยก็ไม่อยากจะโหดร้ายป่าเถื่อนเกินไป นะ ก็ บอกหาข้ออ้างที่จะกินหาเรื่อง พอตอบเรื่องนี้ได้มันก็ไปเรื่องอื่นไปเรื่องอื่นไม่มีเหตุผลอะไรหรอกนะ ที่สุดมันอยากจะกินใช่ไหม ตามธรรมชาติเนี่ยถ้าหมาป่ามันจะกินลูกแกะมันกินเมื่อไหร่ก็ได้ นะแต่นิยายเนี่ยเขาก็แต่งเป็นแบบนี้แหละนะ ทีนี้ ในเรื่องที่ผมอยากจะตั้งขึ้นมาเนี่ย มันมีหมาป่ามีลูกแกะ มีแม่แกะก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้พ่อแกะก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเพราะหมาป่ามันกินแกะได้ทั้งนั้น ตัวละครที่จำเป็นต้องมีคือ เจ้าของแกะ หรือนายพราน นะเราก็ถือซะว่านายพรานเนี่ยเป็นบังเอิญเป็นเจ้าของแกะด้วยนะ เป็น นะเจ้าของฟาร์มแล้วก็มีอาชีพเสริมคือเป็นนายพราน เราเลี้ยงแกะอยู่ดีๆเนี่ยหมาป่าแวะเข้ามาแล้วก็ นะครับจะมากินลูกแกะนะตอนนู่นตอนเล่นอย่างสบายใจเนี่ย นายพรานซึ่งเป็นเจ้าของลูกแกะ จะทำอย่างไร กรณีลูกแกะในบริบทการเมืองไทยมันก็คือพรรคการเมือง ใช่ไหมฮะที่เราเลือกไปเป็นลูกของเรานะมาจากเรา จะปล่อยให้เขายุบปล่อยให้เขาทำลายปล่อยให้เขาตระบัดสัตย์เขาทำกับพรรคการเมืองก็เหมือนกับทำกับเราใช่ไหมเป็นของเรา ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีการยุบพรรค มีการรัฐประหารล้มล้างอำนาจของสภาที่เราเลือกไปหรือรัฐบาลที่เราเลือกไป นะจะใช่คนที่พรรคที่ คนที่รักพรรคที่ใช่หรือไม่แต่เมื่อมาจากประชาชนก็ต้องถือเป็น นะเป็นแมนเดตที่สามารถจะให้นะรัฐบาลนั้นนะ บริหารประเทศหรือว่าอยู่ในสภา กรณีเนี้ยประชาชนเนี่ย ในฐานะนายพรานเนี่ย นะจะลุกขึ้นมาแล้วมาทำอะไรได้เนี่ย มันบังเอิญว่าถ้าเป็น ยายมียายมาตาสีตาสาเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดทำอะไรได้ไม่มากใช่ไหม ยิ่งเขาอ้างกฎหมายยิ่งเขาอะไรนะก็จะเสร็จมันทุกที ประชาชนจะทำอย่างไร นะครับให้มีอำนาจมีพลัง ไอ้ความชอบธรรมนะมีอยู่ละนะ เพียงแต่ว่าถ้ามันเล่นกับกฎหมายนี่นะ มันก็อ้างกฎหมายแต่ว่าวันนี้ ลูกแกะก็โต้ในเรื่องกฎหมายนะ แต่นายพรานจะทำอะไรเนี่ยวันนี้ผมถามนะ นายพรานหรือประชาชนเจ้าของประเทศเนี่ย เมื่อหมาป่ามันจ้องจะเล่นงาน นะครับลูกแกะที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย จะทำยังไง ฝากเป็นข้อคิดเป็นคำถาม นะครับหรือใครอยากจะตอบคำถามอื่นก็คือว่าถ้าเป็นหมาป่าวันนี้แล้วก็คนที่ ฝูงใหญ่หมาป่าเนี่ยนะหัวหน้าใหญ่หมาป่าเนี่ย วันนี้ กินหรือไม่กินดี คือจะยุบพรรคและตัดสิทธิ์ พรรคก้าวไกลนะบริหารไอ้นักการเมืองรุ่นใหม่หัวก้าวหน้ามีบารมีมีความสามารถเนี่ย จะยุบพรรค แล้วก็ตัดสิทธิ์เรียกว่านะล้างบางกันหลายสิบ หรือว่าแค่ยุบพรรคเฉยๆหรือว่าทำทั้งสองอย่าง นะครับ ก็พี่น้องก็ลองนะ เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันนะวันนี้ผมทิ้งการบ้านไว้ให้พูดคลิปไปเนี่ยพี่น้องก็ นะครับมันก็ประเด็นพี่น้องจับได้ นะครับเนื่องจากช่วงนี้มันไม่ตื่นเต้นผมไม่อยากจะลงไปในเรื่อง นะจ๊อกแจ๊กเอาหลักวางให้พี่น้องส่วนการถกเถียงอะไรกันในประเด็นอื่นก็ว่ากันไป นะครับแต่ถึงเวลาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการต่อสู้เนี่ย นะครับวันนี้ผมได้กลิ่นแล้วนะครับก็เลยเริ่มต้นด้วยการ แหย่คำถามมาที่พี่น้องก่อน โอเคนะครับลองรับให้พิจารณานะครับ